เขาตัดหญ้าบ้าน
มันปลูกยาก
อืม
อันนี้บ่
เนี่ย ไปแล้ว
ทานข้าวด้วยกันนะคะเอฟซี
บัดนี้เอาไปเอาไปเอามาบ่มีหญ้าบ้าน มีแต่ปูนก็เลยบ่ได้ตัดก็เลยเอามาเปีย
โอ้
เสียบไฟฟ้าก็ปื๊ดเสียง
นี่มัน มันยังไม่ค่อยตัด
บ่
มันบ่ค่อยปลูกยาก
บ้านน้องสาวเขาเฮ็ด กินไหมยาย ไม่กินเลย
จ้า อันบ้านน้องสาวอันพอดีมันเป็นสนามหญ้าหญ้าบ่
แม่น แม่นเดี๋ยวนี้มันเป็นปูนไปแล้ว
อืม คุณยูโรว่าหน้าบ้านคอยนะอันเพิ่นเลยว่า อันบิ๊กนั่นนะหมอลำนั่นนะ หน้าบ้านเข้าบ้านนั่นนะ อะไรนะก็เลยว่าหมอลำนะ สำนักงาน
อืมอืมอัน
สำนักงาน
บ้านคือเรื่อง
เออเออพ่อบ้านฟินแลนด์
อืม
เราว่า ทางเข้าบ้านค่อยน่ะระยะเราว่า
ผู้ใหญ่บ้าน แม่นแม่นแม่นก็อยู่หั่น
เหรอเออ
อืม
อืมหมู่บ้านอันหน้าบ้านน่ะทางซอยเข้าบ้านคุณยูโรนะ
อืม แม่นแม่นแม่น แต่ว่าเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่หั่นเอาบ่ค่อยอันนั้นดอกไปออกเดินแต่สายรถเต็มซอยอยู่บ้านเขาเจ้า
บ่
อืม
ลูกน้องเขาเจ้าหลายคน
อืม
บ้านบ้านพระเจ้าใหญ่บ่
เออตึกบักใหญ่
บ่
เขาเจ้าเช่าเขาเจ้าเช่าซื้อ
อ่ะอัน
อ๋อ
อันที่เขาขายนั่นอยู่ที่ไหนที่เขาบอกขาย โอ้น
มันก็เอ็ดสารคาม
โอ้
อืม
อืม
ที่เขาไม่อยู่ใหม่เนี่ยก็อยู่ข้างข้างบ้านเหรอ
เขาอยู่ในยุคเขาอยู่ขอนแก่น
อยู่ อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
โอ้ยเราบ่อึดบ้านอยู่ดอกบ้านเราหลาย
อืม
อืม
อันนั้นอันนั้นสร้างรวมกันหรือเปล่าที่ขาย
อืม
อืมแต่ว่าอยู่นั่นนะเขาอยู่อัน ก็เลยว่า ยโส
อืม บ่อึดบ้าน
อืม จะอีกไว้อ่ะบ่
คนมีเงิน
อืม
อืมเขาคนในเงินนี่คือเฮา เราบ้านหลังเดียว หาหาทั้งชีวิต
อืม
หาทั้งชีวิตที่บ้านหลังเดียว
หมอลำคิดถึงแต่เที่ยวบ่น้อยเนาะ
อืม
ธุรกิจแค่ความ
อืม
อยากขายของ
อืม
เอออืม
แต่ทางดี
ก็ยืมสายชาติมา สายชาติมา ตอนนี้กินข้าวรอปุ๊กับเสือ เขาบอกว่าเขาได้มาได้ครึ่งทางแล้ว
อืม
ได้ครึ่งทางแล้วย่า
อืม
กินน้ำมาตลอดทางมาสั่น
หัวมันก็จะออกอะไรแบบนี้มา
อืม
เออนั่นล่ะมันคือออกใดเขาก็มาเงึดอยู่
อืมโอเค
มันกระโดดเลยบ่
อืม
ป้านินจา
แล้วว่ามันกระโดดอะ
เก่ง
มันหลอดหัว
หัวเฮา ต่ำๆออก
คำแพงนี่นะบ่
นี่นะ
อืม
นี่กระโดด
หนีออกบ่ได้ออกบ่ได้มันเลิกอืมเลิก
นั่นบ่ โอ้มันเป็นหน้าพร้อมแบบนี้เนาะ
เนี่ย
ทำไมมันออกก็ช่างมัน
กับไตนะครับ
ข้าวคือออกคือแดงเถอะ
ไป
มันก็ไตมันเลย
ทะเล
ไปหาผู้บ่าว
แต่หาผู้บ่าวสิ
อย่างนั้นเลย
เขาบอกว่าเหมือนเราอะพ่อแม่ยิ่งห้ามยิ่งยุนะ
อืม เนี่ย
ยิ่งยิ่งขังกูยิ่งจะออกอย่างเดียว
ถูกต้อง แบบนั้นเลย
อืม
ย่ำขึ้นผู้บ่าวมาหลายหลาย
อืม
ว่าหลายตัว
อืม
อ๋อน่ะสิ
อยู่ในนาอยู่ในนาลุงอะไรอย่างนี้
สักสักไหลบ่มื้อนี้นาทีพุ่งยูโรนี่สักไหล
สองร้อยตัว
สองไหลกว่าเออ
กับถ่วมหน้าอยู่
เออ เอ็ดสวนเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
อืม
เฮ็ดสระเลี้ยงปลา
อืม
สวนวันนี้ไม้อันไม้อันไม้สักนี่ใหญ่ บ่มืดว่าถ้าไม้สักนี่ใหญ่มะม่วงมีเป็นมากมันงามมืดมันว่า
อืม มันก็สิค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆล่ะแปรสถานการณ์เฮาก็สิความคิดเปลี่ยนไปเรื่อยๆแค่นั้น
อืม เป็นไปได้เลยสิ
อืมมันบ่อยู่คงที่หรอกอิหยังคือ
อืม
มันเป็นดีแหละผมไปจะตัดเป็นตอน
อืม
นี่ได้ตัดตัดไม้อันนี้นะบอกมืด
มีแต่ใบ
เออนั่นล่ะ เอาก็ยังว่าอยู่แตหน้าอยู่แต่บกกอกเอาเอสุพัดผู้ไอ้คนต้นไม้อันนี้นะ จักเขาพาผู้ละผู้มันว่า
อัน
ต้นไม้สัก
ต้นอันต้นอันนี้ต้นยางนาได้ยินอันมี อันเมียสร้างว่า
ว่าจังได
ปีปีหนึ่งปีหนึ่งมันก็เป็นหมากมันยางนาโอ้เป็นหมากว่าเป็นอันเฮ็ดแหม
เป็นเฮ็ดบ่
แม่
เออ
ไม่ได้เชื่อ
โอ
บาดที่นี่แม่นบ่บาดที่นี่เอาอันขี้งัวใส่มันเข้มข้นเลยมัน
้
สองปี
ว่ามันปีหนึ่งหรอก เกินเกินปีหนึ่ง
บ่แม่นล่ะ
เด้
มันน้อยอยู่ปีหนึ่งสี่ปีข้อยว่านะ
เกินอยู่ มันสองสามปีนี่แหละ
โอ้
คือเดี๋ยวก็มะม่วงนี่ล่ะ
มันสองสามปีนี่แหละ
อืม
อืม
มันยังหน่อย
มันก็ละคือเดียวกับมะม่วงเฮานี่ล่ะ
เรียกว่าห้ามใส่ปุ๋ยเลยมันปุ๋ยเรื่อยห้ามใส่เด็ดขาดเลย
เจ้ว่าน่ะ
เพราะมันมีเสีย
ให้ใส่แต่อันปุ๋ยขี้โง่ขี้ควายนี่บ่
อืม
ข้อยก็เชื่อขี้โง่อยู่แต่หน้าโคกหนองนานะปัจจุบันเนาะ
อืม
เอาพาได้ซื้อซื้อมันก็งามได้ขี้โง่วัน บ้านสวนฤาษี
อืม
ดาวไปอยู่
อืม สั่งแล้วสั่งเขามาอีกอยู่ สั่งเขาเอามาเฮ้ออีกมันแห้งแล้วเอามาเฮ้ออีก
พอเลยสอบเลย
ห้าสิบบาท เขาตักให้เต็มกระสอบ
อันนี้อันนี้หกสิบบาทผมมาส่ง
บอกเขามาส่งฮอดเฮือนน่ะห้าสิบบาท
อันนี้หกสิบบาท
เต็มกระสอบหนักเป็นหนัก
อืม
มันยาวแย่งงัวเปียก
ขี้ล้วนๆมันไม่ได้ขี้แก้ไม่ได้เผื่อใด
อืม
งัวเปียกขี้ควาย
ขี้งัวล้วนๆเลยได้ของเอามาอืมไม่ได้เขาไม่ได้เอาขี้แก้วผลึกผสมเลย
ขี้ควาย เป็นขี้ควาย
อืม
เป็นขี้ควาย พอพ่อซื้ออยู่เพื่อว่า ค่อยเอามาเสิร์ต้นผักหวานอันของของป้าแตนอยู่หิมโพนะโอ้ยเบื่อห้าวไปเลยนี่ ใบเขียวงาม
ใหญ่ไป
มันแบบลากกัน
อัน มันก็เป็นพุ่มแล้วได้คอยว่าปูนี่ก็ตายเนาะ
อืม
แต่ว่าของของป้าแตนนะปีหน้าก็เก็บกินได้แล้ว
อืม
ปีหน้าก็กินเบื่อได้แล้วเพราะผักหวานมันในน้อยมันก็แตะยอดออกมาเขาก็เก็บกินได้
ผมดีมันได้
อืม
นี่เขาบ่ค่อยสนใจนะแต่ที่ที่แรกผู้อยู่ที่แรกเขา
อืม อืมอืม
เขาบ่สนใจเนาะ
เออ
แล้วกันแล้วอยู่หลังเฮือนกัน ไม่พอ ไปไปอยู่กับสร้างคืน
ซักอื่นเนาะแต่กี้ไม่ได้อันนั้นอืม
มันมา มันมามันเขียวตีรถตุ่ม อืม
มาหอดแล้วบอก
มาถอย
มาแล้วมาแล้ว
ตำส้มตำด้วย
ไม่ใส่รองเท้าเท้าเปียก
มามามา ไม่กินผัก
เออ เออ
มามามา
กินกินกิน
เดี๋ยวตาม
อืม
เออเออ เดี๋ยวพูดมาตามพอดีก็เดี๋ยวไปกินข้าว กำลังมาตามมาตามมาห้อง
มา
กินไหม
มาไปตำส้มตำนะ
ที่อันนั้นใหญ่โทรหาที่เราบอก
ต้องหาอยู่
เออเออเดี๋ยวเขาก็มาฮอดเขาก็มาฮอดเฮิร์นคุณยูโรพอดี
มีมา ผู้ใด
แอน
คุยกันมา เออเดี๋ยวเราเมื่อล็อกเมื่อนี่ละเดี๋ยวจะโทรหา
ฮอดแล้วยังโทรหา
พี่
เขาหมักเองเลยอร่อย
เออแมนวันนี้มันส่งไม่ได้ไม่ฟ้าวดอกนะเออ
มันแล้วมันเป็นเพื่อนอยู่บอกมาเอง
อันนี้ไม่รีบดอกเพราะว่า
อืม
ส่งไม่ได้ อืมอืมอาซามิละ
อืม
เพื่อนกันมาเอง
ใครซื้อมา
แต่ก็ได้โมเดลสามก่อนเนี่ย
เหงาผมมีคนเดียว เราก็ไปเลาะกันมาสองคน
ฮะ
เขาแลกไปเขาแลกมาอย่างไรสองคน ธรรมดาแล้ว เป็นเป็นเวียนเนี่ย ถ้าผมเป็นเวียนจากของ ไม่ไม่ใช่เวียนกัน
คลิปนี้ก็